ก็ทีแรกมี คุณวิชัยเข้ามาแนะนำ ทางบริษัท เข้ามาแนะนำผม ให้ลองใช้ดู ผมก็ลองใช้ดูเขาก็บอก ให้ฉีด ไว้ครึ่งหนึ่ง แล้วก็เว้นไว้ครึ่งหนึ่งเพื่อความแตกต่าง ผมก็ลองฉีดดู ไอ้ที่ว่าผมไม่ฉีดอ่ะ มันใบมันเป็นเชื้อราแล้วว่าหนอนมันกินแล้วมันก็ตาย ไปเรื่อยแต่ไอ้ที่ใช้ตัวนี้ใบมันยังเขียวตั้งอยู่ แล้วก็ฝักมันก็ออกมา เรื่อยๆ เนี่ยมัน ฝักมันออก ไอ้แขนงหนึ่ง3 ถึง 4 ฝัก มันช่วย กระตุ้น ช่วยให้ฝักดก เนี่ย ข้อหนึ่งก็3 ฝัก 4 ฝัก แล้วก็หนอน ก็ไม่มีมารบกวนเลย ฝักขาวสวยกรอบ ใช้ลดต้นทุนเยอะครับ ก่อนใช้ตัวนี้ เที่ยวก่อนใช้ตัวอื่นอยู่ก็ ต้นทุนเยอะใช้ต้นทุนเยอะ ต้นทุนประมาณ 10,000 ถึง 20,000 แล้วก็พอมาใช้ตัวนี้ ต้นทุนอยู่ราวๆอยู่ประมาณ 5-6 พัน ลดกันลด จากเที่ยวที่แล้วใช้ตัวอื่นลด ประหยัดลงมาเป็นหมื่น ช่วยได้เป็นหมื่นเลย แตกต่างกันครับไอ้ก่อนใช้ตัวนี้ก็ ผมเก็บวันหนึ่งประมาณ 50-60 โล แต่พอมาใช้ตัวนี้ผมเก็บ เพิ่มขึ้นมาคนละครึ่ง จากที่เดิมก่อนไม่ใช้เก็บวัน 50-60 โลแล้วก็พอมาใช้ตัวนี้ผมเก็บวัน100 กว่าโล วัน100 กว่าโลผลผลิตได้เพิ่มมาอีกเท่าตัว ได้เยอะกว่า ครับ ครึ่งต่อครึ่ง เนี่ยผมถ้าใช้ตัวนี้เนี่ยมันปลอดสารพิษแน่ผมกินให้ดูเลยครับ แต่อย่างเป็นตัวอื่นก็ไม่กล้ากิน เพราะมัน สารเคมีเยอะ อย่างตัวนี้ ปลอดสารพิษแน่นอนครับ บอกว่ามันไม่มีสารพิษ ธรรมดา ถ้าไม่ใช่ตัวนี้สารพิษ ใช้ตัวอื่นมัน บางที ฝักมันได้กลิ่น ฝักถั่วได้กลิ่นเพราะยายังใช้ตัวอื่นนี่บางที ฉีดเช้าเย็นเก็บ ฉีดเช้าเย็นเก็บ มันต้องใช้เยอะ บางทีติดฝักไปเนี่ยมันมีกลิ่น แต่ใช้ตัวนี้มันไม่มีกลิ่น แล้วก็ มั่นใจ เต็มร้อย ว่าปลอดสารพิษแน่นอนตัวนี้ ใช้ตัวนี้มาก็ดีขึ้น กำไรเยอะขึ้น แล้วก็ ผลผลิต ก็ดีขึ้น ชีวิตก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ อยากจะให้พี่น้องความรู้สึกดีๆอย่างนี้อยากให้พี่น้องเกษตรกร เหมือนกันที่ ปลูกผักเหมือนกันอยากจะใช้ตัวนี้ ผมรับประกัน ผมใช้ตัวนี้มา ผลผลิต มันดีแล้วก็ประหยัดต้นทุนและที่แน่ๆปลอดสารพิษแน่นอน
ก็เขาแนะนำเลยก็ลองทดลองดู ก็เด็ดว่าดีเลยก็ชอบติดใจและสั่งมาใหม่เงี้ย จ้ะ ใช้แล้วมันดีขึ้นจ้ะ จ้ะ ลดกว่าครึ่งเลย ที่ว่าลงไปชุดก่อนมันไร่ละ2 ลูกเป็นปุ๋ยเป็นอะไรนะเนี่ยชุดเนี้ยใส่ไม่ถึงลูกหรอก ไร่ต่อไร่อ่ะจ้ะ ที่ว่ายังไม่ใช้อันเนี้ย มันจะได้แค่สัก50-60 ถังต่อไร่ จ้ะ นี่ใช้แล้วเนี่ยก็เขาก็กะประมาณ80-90ต่อ1ไร่อะ ต้นข้าวดีแข็งแรงดีจ้ะ ต้นข้าวแข็งแรงดีต้นจะตั้งใบชี้ตั้งสวย ทำมาไม่เคยเห็นอย่างนี้หรอก รวงข้าวจะใหญ่ยาวแล้วก็งวย ออกมาแล้วจะงวยเลยมีน้ำหนัก จ้ะ จ้ะทุกมาแล้ว หลายปีแล้วเนาะปีนี้ก็ มีความสุขที่ว่าข้าว ได้ผลผลิตดี อยากให้พี่น้องมีความสุขเหมือนกันเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งข้าวล้ม ไม่มีถ้าใช้ได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้เหมือนฉัน ขอให้พี่น้องชาวเกษตรกรได้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ เหมือนฉันก็จะได้มีความสุข จะได้หลุดหนี้ปลดหนี้